I can't live without you and all your precious love. Putting
行くぞ。
the line for this and thinking I'll be fine. Your love's not enough and it's driving me
カムサリ One piece bounty rush。
ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผม กลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลย รับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Redcard นะผมกลับมาอยู่กับตัวละคร Shanks คามุซาริกันอีกครั้งหนึ่งนะผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมขอมาลองเซตเหรียญร้อยอสูรกันบ้างนะฮะเพราะว่าเห็นช่วงแรกๆเนี่ยหลังจากที่ตัวละคร Shanks เข้ามาในเกมนะผมช่องญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้กันให้ควักเลยนะผมสำหรับเซตเหรียญเซตนี้นะผมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะผมก็เลยอยากจะเอามาลองในตอนนี้นี่แหละฮะว่ามันดียังไงนะผมโดยประโยชน์ของเซตนี้เลยนะผมก็คือการย่น cooldown skill สองนี่แหละฮะโดย Who's Who Event นะผมเป็นการใช้ skill หนึ่งแล้วย่น cooldown skill สองนั่นเองนะฮะส่วนทางด้านของ ulti นะผมก็จะเป็นการอยู่ในธงคนเดียวนะผมจะมีการย่น cooldown skill สองเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์นะผมก็จะรวมเป็น max สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมส่วนทางด้านของเพจวันนะผมถ้าเกิดว่าตัวละครเราล้มลงนะฮะจะมีการย่น cooldown skill สองเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมอ้อแล้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะผมคราวก่อนที่ผมทำเรื่องของการคำนวณเปอร์เซ็นต์หลังย่น cooldown มาเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้นะผมแล้วเวลามันไม่ตรงนะฮะตอนนี้ผมรู้แล้วนะผมว่าทำไมมันไม่ตรงนะฮะ โดยปกติแล้วนะผมสูตรในการคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงเหลือเท่าไหร่เนี่ยเราจะใช้สูตรตามนี้นะผมก็คือผมจะใช้ระยะเวลาในการ cooldown ปกติทั่วไปนะผมคูณกับ หนึ่งนะผมลบด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงนะผมแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยนะฮะก็คือเป็นสูตรทั่วๆไปนะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะผมเช่นแบบว่ามีสินค้า หนึ่งหมื่น บาทนะผมลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมจะเหลือราคาเท่าไหร่นะฮะก็เอามาแทนสูตรแบบนี้ได้เลยนะผมมันก็จะเหลืออยู่ เจ็ดพันนะผมก็จะเป็น หนึ่งหมื่น คูณหนึ่งลบกับ ศูนย์จุดสาม นะฮะก็จะได้ เจ็ดพัน นะผมโดยปกติเนี่ยผมผมใช้วิธีนี้ในการคำนวณย่น cooldown นะฮะซึ่งมันยังผิดอยู่นะผมก็ต้องขอขอบคุณคุณโทนี่มากๆเลยนะผมที่มาช่วยให้คำตอบกับผมนะผมว่าวิธีการคำนวณเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันแน่นะผมโดยคุณโทนี่เขาบอกว่า logic ในการคำนวณย่น cooldown ของเกมนี้นะฮะมันจะไม่เหมือนการคิดคำนวณเปอร์เซ็นต์โดยทั่วๆไปนะผมซึ่งสมการจริงๆของเกมนี้ในการคำนวณหาเวลาที่คงเหลือนะครับผมหลังจากย่น cooldown ไปแล้วนะผมมันคือสมการดีนั่นเองนะครับผมก็คือเอาระยะเวลา cooldown ทั้งหมดนะผมหารด้วยวงเล็บหนึ่งบวกกับเปอร์เซ็นต์ที่ลด cooldown มานะผมหารหนึ่งร้อยนั่นเองนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราเอามาแทนค่าในสูตรนะผมก็คือ max cooldown เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด วินาทีนะผมหารด้วยหนึ่งบวกกับ สามสิบ หารด้วยหนึ่งร้อยนะผมมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดสี่ นั่นเองนะผมนี่คือเวลา cooldown คงเหลือที่ถูกต้องของ skill สองนะผมหลังย่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะต่อจากนี้ไปนะผมถ้าเราอยากจะรู้ว่าย่น cooldown แล้วเหลือเวลาเท่าไหร่นะผมให้ใช้สูตรนี้นะฮะพอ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 มาลงมาเรียนคณงคณิตอะไรตอนนี้นะผมกลับไปเรื่องเกมต่อละกันนะฮะ ถ้าถามว่าเซตนี้ดีไหมนะผมผมก็ถือว่าพอใช้ได้นะผมแต่ว่ามันจุดอ่อนเยอะมากๆเลยนะผมถ้าจะไปเทียบกับเซตก่อนหน้านี้นะผมเพราะว่าเซตนี้เนี่ยเงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะผมต้องไปยืนธงคนเดียวนะผมถึงจะย่น cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะโดยปกติแล้วนะผมเราจะไม่ค่อยได้โซโล่ในธงเท่าไหร่นะผมมักจะมีผู้ช่วยมาเสมอนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขนี้อาจจะทำได้ยากพอสมควรเลยนะผมแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะผมก็คือต้องล้มบ่อยๆนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครใน meta ปัจจุบันหลายๆตัวนะผมตีปกติเนี่ยแทบจะเป็นซัดปิวกันเกือบหมดแล้วนะผมมันเยอะมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง skill แล้วก็ตีปกติธรรมดาเองก็ตามนะผมเราแทบจะไม่ล้มเลยนะผมส่วนใหญ่จะเด้งไปเด้งมาซะมากกว่านะผมเพราะฉะนั้นไอเทรดในการย่น cooldown เมื่อล้มลงเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะฮะนอกจากเราจะเจอแบบตัวละครที่ตีล้มบ่อยๆเนี่ยอันนี้อาจจะใช้คุ้มมากๆเลยนะผมแต่ว่าณ meta นี้นะผมผมรู้สึกว่ามันยังใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันเป็นซัดปิวนะผมการซัดปิวกับการล้มเนี่ยมันแยกกันนะผมมันจะไม่นับรวมกันนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะผมว่าเซตเหรียญเซตนี้เนี่ยจะทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างใน meta ปัจจุบันนะผมถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ
そんなに怖いか、新時代が。
เอาแล้วผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับเซตเหรียญร้อยศูนย์นั่นเองนะผมแต่เซตนี้เนี่ยเพิ่มเติมคือเราต้องอยู่ในธงคนเดียวมากกว่าเดิมเท่านั้นเองนะผมเพื่อในการย่น cooldown skill สองแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะโอ้โหแล้วมีคนยืนจับโบกตรงนั้นก็เปิดไปก่อนเลยแต่มันหายไปแล้วไงเหมือนจะเข้าข้างหลังเราแต่เราไม่สนครับผมเราจะเอาธงทันทีเอาแต่น้องงูมาดอทเรามาหนึ่งทีตีหนึ่งสองเอาแล้วผมแดงปักตะไคร้ไปหนึ่งครั้งนะผมเอาแล้วหลบมาข้างหลังเลยไม่มีไฟแบบนี้ก็ขาวมูสลิหลังกำแพงเออไงเขาไม่สามารถเติมไฟกับเราได้นั่นเองนะผมมีหลังกำแพงแบบนี้คือของชอบเลยนะผมต้องใช้ประโยชน์ของ skill นี้ให้เป็นประโยชน์นะฮะมันทะลุกำแพงได้แล้วก็ต้องใช้สิครับผมนี่ไงดึงมาได้นะผมเฮ้ยมันมีคนมาข้างหลังโอ้โหโรเจอร์ดำไม่เป็นไรเรากดอมตะสวนไปแล้วก็ผมได้ปักตะไคร้ล่วงไปซะโอ้โหเรากันไม่ได้ครับผมมีใครมากันไหมเนี่ยอุ้ยหลังเคสอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรามาแล้วมันวิ่งกลับขึ้นมาโอ้โหน่าจะเสียธงนะเนี่ยแล้วเคาะต่อแล้วดอทออกมาก่อนฮะตีตีเข้าไปครับผมตีให้เลือดต่ำแล้วก็เตรียมตัวคามุสลิหลังกำแพงอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันโดนไปหนึ่งตัวครับผมได้ instant kill หนึ่งตัวฮะรอแป๊บหนึ่งรอเลย instant kill เออแทงทะลวงครับผมแล้วก็โลมาครับดึงธงเลยฮะเอาเลือดคืนนะครับผมมาตีเข้ามาตีเข้ามาเลยไม่เป็นไรแล้วก็ผมได้ปักตะไคร้ ไม่โดนเหรอโอ้โหเขา dodge ได้ว่ะตีลด cooldown ตีลด cooldown ก่อนฮะเออได้อยู่ครับมี skill สองอีกรอบหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็แทงทะลวงแม่งติด boost โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยแตกไปหนึ่งตัวเอาแตกอีกหนึ่งตัวเหลืออีกตัวหนึ่งโรเจอร์ดำนี่ปัญหาจริงๆคามุสลิเออสักทีแต่ว่าเพื่อนเรามาเยอะเกินเฮ้ยมันสี่คนเลยนะเนี่ยตอนนี้ <laughs> คืออ่ะกระจายตัวครับกระจายตัวด่วนๆโอ้โห แล้วมารวมตัวกันหมดเลยธงเดียวนะฮะเราก็อดย่นสิครับเราต้องการอยู่ในธงคนเดียวนะผมคือเหรียญนี้ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาอยู่ร่วมกันเนี่ยเราจะ cooldown ช้าทันทีนะผมจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะโอ้เราอยู่กันอย่างเยอะแทงทะลวงไปก่อนนะผมแล้วก็ปักตะไคร้เออโดนไหมโดนนะผมแต่ว่าอาคามันปาดอะไรมาเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอมตะอยู่ยังอมตะยังไม่หมดเลยนะเนี่ย ขัดด่วนๆขัดด่วนๆอย่าดึงโอ้โหไม่ทันแล้วนะผมบ้าเอ้ยไม่เป็นไรเราตีเด้งเลือดก็พอแล้วกันนะผมโรเจอร์ดำมันต้องตัดเลือดให้ได้นะผมถ้าตัดเลือดได้ก็น่าจะหมดปัญหานะผมขอแทงทัดลงไปก่อนแล้วกันมีคนมาไงแล้วก็ปักตะไคร้เออแตกไปหมดนะผมแล้วก็ดึงเอ้าให้ผมดึงอ่าไม่เป็นไรงั้นผมไปเล่นข้างบนแล้วกันนะไปเล่นคนเดียวก็ได้ผมคือเราเป็น introvert นะผมก็คือต้องอยู่คนเดียวบ่อยๆอุ้ยอยู่คนเดียวให้ชินนะผมอย่าให้แต่เพื่อนมาช่วยนะฮะถ้าเกิดอยากมีย่น cooldown skill นะผม dodge สิน้อง dodge dodge ไหมไม่ dodge เอา dodge หลังกำแพงแล้วก็เต็มตัวผมได้แทงทัดลวงโอ้โหยังได้ไฟอีกเหรอ ถามจริงผมถามจริงเลย bug นี้เนี่ยมันจะเกินไปหรือเปล่านะผมเหมือนเดิมฮะภาพจำครับภาพจำรอ cooldown skill หนึ่งครับตีหลอกตีหลอกเอาไม่มีไฟจะทำยังไงต่อละจ๊ะผมมี skill หนึ่งแล้วนะเอาก็ข่าวมูสลิดหลังกำแพงอีกรอบหนึ่งยังไงแล้วโอ้โหภาพจำยังชัดเจนแล้วผมโดนซ้ำแล้วซ้ำอีกนะผมแต่ก็ยังโดนอยู่นะฮะ <laughs> ต้องบินหนีแล้วครับผมจังหวะนี้นะฮะจังหวะที่เห็นอย่างนี้นะผมยังไงก็ต้องหนีนะไม่งั้นไม่รอดนะผมแล้วน่าจะดึงธงนี้ได้ผมโอ้อย่างชอบเลยยืนคงคนเดียวสบายครับผมธงล่างเพื่อนน่าจะได้คืนมานะผมแล้วก็มาขัดลุจิสักทีเอ้านอนอยู่นี่นะผมโอเคก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
そろそろ取りに行こうか。
強くなったのは
ワンピース。
何もお前だけじゃない。
そんなに怖いか、新時代が。
楽にしねえ。
โอเคครับผมมาต่อกับเกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านอาราบัสตาตอนเช้านั่นเองนะผมเดี๋ยวผมจะฉีกไปเล่นธงข้างๆนะผมไม่รู้จิเข้ากลางไปเลยนายโอ้โหไม่เป็นไรเราเข้ากลางให้ก็ได้ครับผมคือผมอยากเล่นคนเดียวไงถ้าเกิดว่าไปตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเพื่อนมาช่วยไงไม่เป็นไรครับแทงทันลงไปก่อนนะผมเปิดก่อนได้ปุดแล้วก็ขามุสลิต่อฮะตัดเลือดได้แบบนี้ก็ชิลเราดึงเลยครับผมแล้วเตรียมตัวผมแดงปักเตอร์อุ้ยไม่ทันได้ปักโดนอะไรก็ไม่รู้นะผมก็เลยออกมาก่อนนะฮะเฮ้ยโอ้โหปักไม่ทันแล้วแต่มันแตกไปแล้วไงเหงาเลยนะผมอดย่น cooldown skill เลยนะผมเอาน้องงูดึงธงอยู่ตรงนั้นเราต้องขัดก่อนฮะตีเข้าไปโอ้โหไม่ทันชิปละชิปแล้วเออน้องตายอยู่ครับผมแล้วก็ดึงธงนะครับผมเรามีฮาคินะฮะขัดไม่น่าได้เออสวยครับผมได้ cooldown มามั้งเออ cooldown skill สองมาแล้วผมเตรียมตัว instant kill แทงทะลวงแตกไปอีกหนึ่งตามแล้วผมได้ปักตะไคร้โอ้โหเขาเอามาตาหลบทันนะผมชิปแล้วไงไม่เป็นไรครับผมค่อยๆเล่นโอ้โหโดนปักตะไคร้คืนเฮ้ยไคโดดีกว่าไคโดเราเร่งเลือดได้ครับผมขามูสลีไปก่อนครับผมเอาแตกหนึ่งครับผมแล้วโอเด้งอุ้ยโดนคาบูบ้างนะผมโอเด้งมาดิเรามี instant kill ยังไงล่ะเอา dodge ได้แต่ว่า dodge ได้ครั้งเดียวยังไงเราเฮ้ยเอาไปไหนแล้ววะน่ะโอ้โหจบเลยนะผมเขาดันพุ่งหนีทันนะฮะแล้วน้องงูมาเรา dodge โชว์ไปหนึ่งทีครับผมตีเด้งเลือดก่อนครับ รอรอเลยจริงเราไม่น่า dodge เลยนะจริงเราบวกเลยก็ได้นะตีตีโอเด้งไปก่อนครับผมอุ้ยโอ้โหมันยังคามุเราอีกเหรอไอ้บ้าเอ้ย cooldown skill สองจะมาแล้วขอคามุคืนไปก่อนรอบหนึ่งครับผมแล้วก็แทงทะลวงเอ้าบักล้มบักล้มรอลุกรอลุกลุกปุ๊บปักตะไคร้ปั๊บแล้วมันมาไคโดไงโอ้โห ผมเล็งโอเด้งแล้วมันไปไคโดเฉยบ้าจริงๆเลยนะผมขอเด้งเลือดหน่อยไคโดอย่าเพิ่งหนีมามาเล่นด้วยกันก่อนเออมาเยี่ยมเลยครับผมแต่ว่าน่าจะโดนอัดก๊อปปี้เออว่าแล้วไงมันบาจลังเลยครับเกิดมาเกิดมามันไม่ทำอะไรมันบาจลังใส่ผมเลยขอแทงทะลวงหลบ damage ไปก่อนครับผมแล้วก็เขาสลิแตกไปอีกหนึ่งโอเด้งนายยังอยู่แล้วนายวิ่งค้างอย่างนั้นคืออะไรวิ่ง moonwalk เฉยเลยงั้นเราตามไปเก็บเลยครับผมตามมาเก็บงานครับผมปักตะไคร้หลุดหรือเปล่านะผมหลุดไม่หลุดไม่รู้นะผมแต่เราขอ cooldown skill สองแล้วกันนะฮะดึงธงคืนก่อนครับผมเราจะแพ้แล้วนะผมชิบหายละโรเจอร์ดำมานะผมเราจะน่าจะขัดไม่ได้นะผมต้องให้น้องงูมาช่วยหลบก่อนฮะตีเข้าไปตัดเลือดตัดเลือดก่อนแทงทะลวงยังไม่เป็นไรมันยังอยู่ตีเข้าไปครับผมแล้วก็ปักตะไคร้ลงไปครับผมกระเด็นไปฮะแล้วก็ดึงธงคืนก่อนครับผมไม่งั้นแย่แน่ๆฮะเพื่อนมีใครมากันไหมอะน้องงูน้องงูน่าจะยังแย่อยู่เหมือนกันนะผมฝั่งเราแต่ว่าโอ้เขาลงมาโดนลงมาโดนคามุพอดีเลยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้เวนเอ้ยไอ้นี่มันปัญหาจริงๆคามุสลีไปก่อนฮะเออโดนตัดเลือดสักทีแล้วลุกขึ้นมาต่อไปคือเวลาตายของแกแล้วโรเจอร์จะไปไหนแทงทะลวงแหกไปซะโดน instant kill ยังไงถ้าตัดเลือดได้ก็จัดการได้หมดเอ้ยน้องงูดันล้มพอดีเวรกรรมเวรกรรมโอเคหมาเตะได้นะผมสวยงามมากครับผมเหลือแค่โซนไว้ก็น่าจะเพียงพอมันคามุใส่ใครไม่รู้แต่ผมมุ่งหน้าไปที่ธงหน้าบ้านแล้วนะผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นดอนเข้ามาแล้วก็แทงทัดลวงไปก่อนนะผมแล้วตามด้วยขามุสโดนขัดบ้าเอ้ยไม่เป็นไรมีผมได้ปักตะไคร้กันไปให้หมดแล้วก็ดึงธงฮะเอ้ยไม่ทันนะผมก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมที่สองนะผมเกือบไปแล้วไง
バカめ、俺の勝ちだ。そんなに怖いか、新時代が。そんなに怖いか、新時代が。
โอเคครับผมไปอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านเดิมเลยนะผมผมก็จะบุกเหมือนเดิมนะผมไปธงดีนะฮะเพราะว่าตัวเราน่าจะสู้ได้หมดนะผมแต่ว่ารุจิวิ่งมาทางนี้แบบนี้หมายความว่าไงอ๋อจะบุกด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้โหดูจาก line up ตรงข้ามแล้วไม่น่ามาเท่าไหร่นะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซ้อนให้แล้วกันนะฮะขอผมแดงแทงทัดล่วงไปก่อนนะผมแล้วก็ขามุสลิปาดต่ออีกรอบหนึ่งแตกไปหนึ่งนะผมอ่ะด้วยผมแดงปักตะไคร้ใส่โรเจอร์เอ้ยดอทออกมาก่อนนะโอ้ยเกือบโดนนะผมไม่เป็นไรเราฆ่าให้โรเจอร์มาพร้อมแล้ว skill เขาก็หมดเราก็หมดต่างคนต่างหมดก็ดวลกันด้วยดาบนี่แหละมามาลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตามตามครับผมตามติดครับผมธงกลางเราไม่ได้นะฮะอุ้ย Shanks มาว่ะไม่เป็นไรเราดึงธงดีกว่าแล้วกันให้น้องงูกันไปก่อนนะฮะฮาคิเราหมดนะผมเข้ากลางแล้วดึงด่วนนะผมให้ไวให้ไวฮาคิหมดอย่างนี้โคตรอันตรายโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามคือ Shanks หมดเลยนะผมถ้าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผม Shanks เยอะขนาดนี้นะฮะถึงถ้าเลือดเราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุก Shanks ทุกตัวจะพุ่งมาหาเราทันทีนะผมพร้อมกับสาด skill สองใส่นะผมเฮ้ยไม่มีฮาคิก็ขามุสลิไปก่อนนะผมแล้วก็แทงทัดลวงเฮ้ยไม่ทันชิบหายแล้วปักตะไคร้โอ้ระยะไม่ถึงไม่เป็นไรเพื่อนเราจัดการให้โอ้โหอย่างสวย thank you เลยไม่งั้นไม่ทันแน่ครับผมเราดึงธงกลางไปก่อนครับผมน้องงูกันไว้ได้อยู่ต้องไปช่วยน้องงูต่อก่อนที่น้องงูจะไม่ไหวจัดการ Shanks ตัวนี้ทันทีเออสวยครับผมทำดีมากครับผมบุกธงหน้าบ้านเลยฮะโอ้โหเป็นงานกันจัดจัดมา พร้อมลุยรอ skill หนึ่งเลยครับผมชาร์จเลยฮะจะทำอะไรก็ทำเลยฮะรอระเบิดปุ๊บตายระเบิดปุ๊บก็คามุสลิเออระเบิดปุ๊บตายปั๊บไงเราเรารับ damage ไม่ไหวหรอกน่ารอแล้วผมเอายืนนิ่งกันเลยเหรอก็จบไปแล้วผมสำหรับเกมสุดท้ายแล้วผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe